เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน เสื้อผ้าของเขาขาดรุ่งริ่ง ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงฟ้าร้องดังก้องเหนือศีรษะ น้ำฝนเย็นเฉียบไหลซึมผ่านผิวหนัง แต่เขาไม่มีที่ให้ไป ทหารในชุดเครื่องแบบสีเข้มยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของพวกเขาแข็งกระด้าง เด็กกำพร้าสินะ ชายคนหนึ่งเอ่ยเสียงต่ำ มือใหญ่คว้าต้นแขนของเด็กชาย แรงบีบแน่นจนรู้สึกเจ็บ เจ้าต้องมีกำไรบ้างล่ะ พวกเขาลากเขาขึ้นรถบรรทุก ประตูเหล็กปิดดังปัง มืดสนิท มีเพียงเสียงหายใจของเด็กคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครร้องไห้ ทุกคนรู้ดีว่าเสียงสะอื้นอาจนำภัยมาให้ รถเคลื่อนตัวไปบนถนนขรุขระ เสียงเครื่องยนต์คำรามเหมือนสัตว์ร้าย เด็กชายตัวสั่น มือกำเสื้อผ้าแน่น เขาไม่รู้ว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร แต่มันคงไม่ใช่สิ่งที่ดี 18 ปีต่อมา ท้องฟ้าถูกฉาบด้วยควันดำ เสียงปืนดังก้องทั่วสนามรบ ร่างทหารล้มลงทีละคน เลือดไหลนองพื้นทราย กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วอากาศ ชายหนุ่มในชุดเกราะเปื้อนฝุ่นยืนตระหง่าน ดวงตาของเขาเย็นชา ไร้ความปราณี มือขวาถือดาบที่เปื้อนเลือด มือซ้ายกำปืนแน่น เจ้าคือปีศาจ ศัตรูเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ ร่างของชายหนุ่มเคลื่อนตัวเร็วเกินตาเห็น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศ เขาไม่ใช่เด็กกำพร้าอีกต่อไป แต่คือเทพเจ้าแห่งสงคราม และวันนี้ เขาจะทวงหนี้เลือดของเขาคืน ดวงตาของเขาไร้แววความเมตตา ใบหน้าชุ่มไปด้วยเลือดและเหงื่อ มือกระชับดาบแน่น ปลายดาบเปื้อนสีแดงฉาน ร่างทหารศัตรูเกลื่อนกลาดรอบตัวเขา เสียงกรีดร้องยังไม่จางหาย แต่ไม่มีความสำนึกผิดในใจของเขาเลย นี่คือโลกที่เขาถูกสร้างขึ้นมา โลกของการฆ่า โลกของสงคราม เสียงระเบิดดังสนั่น แรงอัดกระแทกทำให้ฝุ่นทรายปลิวว่อน เขายืนมั่น ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว จากเด็กชายกำพร้าที่ถูกทอดทิ้ง กลายเป็นปีศาจในสนามรบ จำข้าได้หรือไม่ เสียงของเขาเย็นเยียบ นายพลศัตรูเงยหน้าขึ้นมอง ใบหน้าซีดเผือดร่างกายสั่นสะท้าน เขารู้ว่าเวลาของตนเองกำลังหมดลง เจ้าไม่น่าเป็นไปได้ เสียงของชายชราเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาจำเด็กกำพร้าคนนั้นได้ เด็กที่เขาส่งไปยังสนามฝึกโหดร้าย เด็กที่เขาคิดว่าไม่มีวันรอดชีวิตกลับมา แต่ตอนนี้ เด็กคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า กลายเป็นอสูรกายที่ไร้เทียมทาน กลายเป็นผู้ล้างแค้น ข้ากลับมาแล้ว น้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยแรงอาฆาต เขาเงื้อดาบขึ้น ปลายดาบส่องประกายใต้แสงอาทิตย์ที่ถูกบดบังด้วยควันไฟ และเมื่อลมหายใจสุดท้ายของศัตรูสิ้นสุดลง สงครามที่แท้จริงก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงดาบแหวกผ่านอากาศ เลือดสาดกระเซ็น ร่างของนายพลทรุดลง ดวงตาเบิกโพลง มือสั่นระริกพยายามคว้าอากาศ แต่ไม่มีสิ่งใดยึดเกาะได้ ร่างของเขาร่วงลงกับพื้น เสียงหายใจเฮือกสุดท้ายดังขึ้น ก่อนจะเงียบสงัด ชายหนุ่มจ้องร่างไร้วิญญาณเบื้องหน้า หัวใจของเขานิ่งสนิท ไม่มีความยินดีไม่มีความเสียใจ มีเพียงความว่างเปล่า แต่สงครามยังไม่จบ เสียงปืนยังดังระงม ควันยังคุกรุ่นไปทั่วท้องฟ้า ร่างของทหารยังคงล้มลง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขา พวกเขามองเห็นบางสิ่งในตัวเขา บางสิ่งที่เหนือกว่าคนธรรมดา บางสิ่งที่เหมือนเทพเจ้าแห่งความตาย เขาไม่ใช่คน เขาคือปีศาจ เสียงกระซิบดังขึ้นในหมู่ทหารศัตรู ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บางคนทิ้งอาวุธแล้ววิ่งหนี บางคนทรุดลงคุกเข่า ขอให้เขาไว้ชีวิต แต่เขาไม่สนใจคำอ้อนวอน ในสนามรบไม่มีที่ว่างสำหรับความเมตตา มีเพียงผู้ล่ากับผู้ถูกล่า เขาก้าวไปข้างหน้า ท่ามกลางซากศพ ท่ามกลางควันไฟ ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของผู้พ่ายแพ้ เขาคือเงามืดที่กลืนกินสงคราม แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้เขาหยุดชะงัก เสียงที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินอีกครั้ง เสียงของอดีตที่ถูกฝังไปแล้ว เจ้าจำข้าได้หรือไม่ ดวงตาของเขารีลง หันกลับไปช้าๆ และพบกับบางสิ่งที่เขาไม่คาดคิด ร่างหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางควันไฟ เงาดำทะมึนตัดกับเปลวเพลิงที่ลุกโชน ชุดเกราะเปื้อนเลือด ใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ใต้หน้ากากเหล็ก แต่ดวงตานั้น เขาจำมันได้ดี เย็นชาดุดันเต็มไปด้วยไฟแค้น เหมือนดวงตาของเขาเอง เป็นไปไม่ได้ เสียงของเขาแหบพร่า มือที่กำดาบแน่นเริ่มสั่นเล็กน้อย เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ แสงจากเปลวไฟสะท้อนใบหน้าครึ่งหนึ่งที่เผยออกมา อดีตผุดขึ้นมาเหมือนเถาวัลย์พิษรัดรอบหัวใจ ข้ารอดมาได้ เสียงนั้นเต็มไปด้วยแรงอาฆาต แผ่วเบาแต่หนักแน่น ดังก้องเข้าไปในกระดูก 18 ปีที่แล้วเจ้าทอดทิ้งข้า หัวใจของเขาบีบรัด ภาพในอดีตแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงร้องไห้ของเด็กในความมืด เสียงแส้ฟาดลงบนแผ่นหลัง เสียงข้าวของแตกกระจายจากการดิ้นรนเอาชีวิตรอด เขาจำมันได้ทั้งหมด จำได้แม่นยำเหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เจ้าควรตายไปแล้ว เสียงของเขาแข็งกระด้าง แต่เงานั้นเพียงแค่หัวเราะ หัวเราะเย็นเยียบเหมือนเสียงลมพัดผ่านสุสาน ข้าควรตายแต่ข้าไม่ตาย เงานั้นชักดาบออกมา ประกายเหล็กเย็นเยียบสะท้อนแสงสีส้มของไฟ และวันนี้ข้าจะเป็นคนจบเรื่องทั้งหมดเอง เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น ร่างกายตึงเครียด มือขวากระชับดาบแน่น มือซ้ายเลื่อนลงไปแตะ เสียงโลหะกระทบกันก้องกังวาน สะเก็ดไฟปลิวว่อน แรงปะทะทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน เงาสองร่างเคลื่อนไหวรวดเร็ว เหมือนปีศาจแห่งสงคราม เขาฟาดดาบลงมาเต็มแรง อีกฝ่ายตวัดดาบขึ้นรับ แรงกระแทกทำให้เลือดในกายเดือดพล่าน ฝุ่นทรายลอยคลุ้งรอบตัวพวกเขา ไม่มีเสียงพูดคุยไม่มีความลังเล มีเพียงคมดาบที่ฟาดฟันกันด้วยความอาฆาต เจ้าคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดหรือ เสียงของศัตรูเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย แต่ดวงตาของเขายังคงเยือกเย็น ข้าไม่คิดเช่นนั้น เขาพูดเสียงเรียบก่อนจะพุ่งเข้าหาอีกครั้ง ดาบตวัดเป็นเส้นสายของความตาย แต่ปลายดาบกลับพลาดเป้าหมายไปเพียงเสี้ยวนิ้ว อีกฝ่ายเคลื่อนตัวได้เร็วเกินไป ก่อนที่เขาจะตั้งตัวทัน แรงถีบกระแทกเข้าที่อกอย่างจัง ร่างของเขาถูกผลักกระเด็นไปด้านหลัง เท้าลากครูดไปบนพื้น ฝุ่นทรายฟุ้งกระจายรอบตัว กล้ามเนื้อกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่เขาไม่หยุด ไม่เคยมีสิ่งใดหยุดเขาได้ เขาพุ่งเข้าไปอีกครั้ง คมดาบแลกกันแบบไม่ปราณี เสียงโลหะเสียดสีกันดังสถาน ก่อนที่ในชั่วพริบตา ปลายดาบของศัตรูเฉียดใบหน้าของเขาไป ความเย็นเยียบของเหล็กสัมผัสแก้ม เลือดไหลซึมออกมาเป็นเส้นสีแดง แต่มันไม่สำคัญ เขาไม่รู้จักความเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยไฟแห่งการฆ่า แรงอาฆาตแผ่ซ่านออกจากร่างกาย เขามองเห็นจุดอ่อนของอีกฝ่าย มือขวากระชับดาบแน่น มือซ้ายตวัดขึ้นอย่างรวดเร็ว แสงสะท้อนจากใบมีดสั้นในมือของเขาวูบไหว ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาเป้าหมาย เสียงมีดฉีกเนื้อดังขึ้น ร่างของอีกฝ่ายชะงัก ดวงตาเบิกโพลง เลือดเริ่มไหลออกจากบาดแผล แต่ถึงกระนั้น รอยยิ้มกลับปรากฏขึ้นบนใบหน้าของศัตรู เจ้าคิดว่าแค่นี้จะหยุดข้าได้หรือ เสียงนั้นยังคงแข็งแกร่ง ราวกับร่างกายที่ถูกแทงไม่ใช่เรื่องใหญ่ ก่อนที่เขาจะรู้ตัว มือของอีกฝ่ายตะปบเข้าที่คอของเขา บีบแน่นจนหายใจไม่ออก สายตาของเขาพร่าเลือน เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนในหู ลมหายใจเริ่มขาดห้วง แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ มือของเขากระตุก ร่างกายเริ่มขาดอากาศ แรงบีบที่คอเพิ่มขึ้น เหมือนงูเหลือมที่รัดเหยื่อจนกระดูกแหลกละเอียด ดวงตาเขาเริ่มพร่ามัว แต่สมองของเขายังคงทำงาน สัญชาตญาณสั่งให้ต้องรอด มือขวายังถือดาบแน่น แม้เรี่ยวแรงเริ่มลดลง แต่เขายังเหลืออีกหนึ่งทางเลือก มือซ้ายของเขาขยับ ปลายมีดยังเสียบอยู่ที่สีข้างของศัตรู แต่เขาไม่ปล่อยให้มันไร้ประโยชน์ เขาบิดคมมีดอย่างแรง เสียงเนื้อฉีกขาดดังขึ้น เลือดพุ่งออกจากบาดแผล ศัตรูคำรามด้วยความเจ็บปวด แรงบีบที่คอคลายลงเพียงเสี้ยววินาที แต่นั่นเพียงพอแล้ว เขารวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ตวัดดาบขึ้นจากด้านล่าง ปลายคมดาบฉีกผ่านเกราะของศัตรู แหวกเนื้อจนโลหิตกระเซ็นไปทั่ว เสียงหอบหายใจดังขึ้นทั้งสองฝ่าย แต่ไม่มีใครถอย ศัตรูยังคงยืนอยู่ แม้ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล ดวงตายังคงลุกวาว ราวกับความเจ็บปวดไม่สามารถหยุดมันได้ ข้ายังไม่จบ เสียงของมันแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยแรงอาฆาต มือข้างหนึ่งของมันยกขึ้น กำบางสิ่งไว้แน่น และก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนอง แสงสว่างวาบขึ้นตรงหน้า เป็นระเบิดมือ ระยะประชิดขนาดนี้ ไม่มีทางหนีได้ทัน แรงระเบิดปะทุขึ้นกลางอากาศ แรงอัดมหาศาลซัดร่างทั้งสองกระเด็นออกไป ฝุ่นทรายฟุ้งกระจาย เสียงกึกก้องสะเทือนผ่านโสตประสาท ร่างของเขากระแทกพื้นอย่างแรง รู้สึกถึงเลือดอุ่นๆไหลผ่านข้างแก้ม แต่เขายังคงฝืนลืมตา ภาพทุกอย่างพร่าเบลอ แต่อีกฟากหนึ่งของซากปรักหักพัง ร่างของศัตรูยังคงขยับ มันยังไม่ตาย มือของเขาขยับช้า ฮ่าฮ่า ควานหาดาบที่กระเด็นไป แต่อีกฝ่ายเริ่มลุกขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาของมันยังเต็มไปด้วยความกระหายเลือด และเขารู้ ศึกนี้ยังไม่จบ เขากัดฟันแน่น ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ศัตรู อีกฝ่ายยังคงยืนอยู่ แม้ร่างกายจะเต็มไปด้วยบาดแผล แต่แรงอาฆาตในแววตายังคงลุกโชน สายลมพัดเอาฝุ่นทรายลอยคลุ้ง กลิ่นดินปืนยังคงอบอวลในอากาศ เขาใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายยันกายลุกขึ้น มือขวายังคงกระชับดาบแน่น ไม่มีถอยไม่มีวันพ่ายแพ้ ศัตรูพุ่งเข้ามาอีกครั้ง รวดเร็วเหมือนพายุร้าย เขาสูดหายใจเข้าลึก แล้วก้าวไปข้างหน้า ดาบทั้งสองฟาดฟันกันเป็นครั้งสุดท้าย เสียงเหล็กกระทบกันก้องสะท้อนไปทั่ว เขาเห็นช่องว่างเพียงเสี้ยววินาที และเขาไม่ปล่อยให้มันหลุดไป มือของเขาหมุนดาบอย่างว่องไว ก่อนจะปักมันลงไปกลางอกของศัตรู ดวงตาของอีกฝ่ายเบิกโพลง เลือดอุ่นๆพุ่งกระจายไปทั่ว ศัตรูตัวสั่นก่อนจะทรุดลง เขาหอบหายใจหนัก ร่างกายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง ดวงตาของศัตรูยังจับจ้องเขา แต่ในแววตานั้น ไม่มีความอาฆาตอีกต่อไป มีเพียงความสงบนิ่ง ริมฝีปากของมันขยับเป็นคำสุดท้าย เสียงแผ่วเบาราวกับสายลม เจ้าชนะแล้ว ร่างของมันล้มลง ไร้ซึ่งลมหายใจ สงครามของเขาจบลงแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า สายลมพัดผ่านตัวเขาอย่างแผ่วเบา กลิ่นเลือดยังคงอวนอยู่ในอากาศ แต่ภายในใจของเขา กลับว่างเปล่า ชัยชนะไม่ได้ให้ความสุขแก่เขา มันเป็นเพียงจุดจบของเส้นทางอันยาวนาน เขาหันหลังให้สนามรบ เดินออกไปอย่างเงียบงัน พร้อมกับอดีตที่ยังคงติดตามเขาไปตลอดกาล